วันนี้นัน Terbikeshop นะครับ สวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะแล้วเรานะฮะมานำเสนอนะครับรถเข้าใหม่นะครับแต่เข้ามาสักพักก็แหละก็ไม่ได้เข้าใหม่อะไรมากมายนะฮะ นั่นคือ Honda ซี บี หก เอ้ย ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับจะหกอีกไอ้ชิบหายนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาเท่าไหร่นะพี่
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับสายแบกนะครับคันนี้เขาบอกว่า คุ้มค่านะคุ้มค่ามากสำหรับสายแบกนะครับรถนี้เป็นเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับล้อหน้าเขาจะเป็นแบบอะไรนะขอความรู้นะครับพี่เบ้า
ล้อหน้ายังเป็นล้อขอบสิบเจ็ดอยู่
อ่าเป็นล้อสิบเจ็ดนะครับล้อหลังมันขอบสิบแปดเนาะ ถูกเปล่า
สิบเจ็ดเท่ากัน
อ๋อสิบเจ็ดเท่ากันโอ้โหตัวนี้เป็น
หน้าหลังเท่ากันคันนี้
อ่าหลังเท่ากันนะครับตัวนี้จะเหมาะกับการขี่ทางเรียบทางดำนะครับยกเว้นทางฝุ่นนะครับก็อย่าไปหาทำกันนะครับพังมาแล้วนะหลายคนเลย
ใช่
รู้ๆกันอยู่นะครับคันนี้เหมาะกับการแบกนะครับแบก แบกกิ๊กหนีเมียนะฮะก็อย่าลืมนะครับก็มาเลือกชมกันได้นะครับคันนี้ก็ของแต่งก็จะมีชิวหน้านะครับเหมือนฝากระโปรงรถเลยครับโคตรใหญ่นะฮะแต่บังลมได้แบบเต็มตัวเลยนะครับกัด ในการแทนแต่งนะครับสำหรับไว้ชนกระจกข้างของรถคันข้างหน้านะครับถ้ามาขี่กวนตีนหน้านะฮะก็ชนแม่งเลยนะครับก็ไม่ใช่รถของคุณ เรียกกับประกันมาคุยกันเอาเองนะครับผมต่อมา crash bar แต่งนะครับผมแล้วก็อะไรกัน มี อะไรปิ๊บปิ๊บผ้านะครับ
กระเป๋าดีกว่าใช้คำว่ากระเป๋า
เรียกก็ว่ากระเป๋าว่าการจะเรียกปี๊บเดี๋ยวมันทุเรศเกินนะฮะ
กระเป๋าว่ากล่อง
กล่องนะเป็นของชาร์ปนะครับสี่สิบแปดลิตร โคตรใหญ่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกุญแจอยู่ไหมอ่ากุญแจอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนเราก็จะรีวิวกันให้แบบว่า ครบๆนะครับเรื่องทั้งเอ่อของไอ้นี่ก็จะให้กันแบบครบๆกันเลยนะครับแล้วเราเปิดยังไง
กดกดกด
กดยังไงอ๋อกดตรงนี้พอดีผมไม่ได้สาย touring ฮะ เอา กดได้ต่อ
กดข้างในมันมีข้างใน
อ่า ไม่เป็นอะผมไม่ได้สาย touring ฮะ มันค่อนข้างจะเก็บได้เยอะนะครับเอาไว้ซ่อนเงินเมียก็ได้นะมีช่องด้วยจะเข้ ดูดิ ทำช่องหลบเงินเมียได้เลยอ่ะทำแบบเนียนๆตรงนี้ก็ได้นะ มีไม่รู้
จะรู้ว่าวันนี้แหละ
ไปเคลียร์เองครับ ไปเคลียร์กันเอาเองนะครับผมประตูต่อต่อต่อนะครับมา
ดึงกุญแจออกมาด้วย
เป็น มันเปิดอยู่โอเคช่างครับ
ไม่ได้ไป
ช่างมันนะครับก็ของแต่งด้านบนก็จะมีที่จับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ ที่จับโทรศัพท์อีกอันหนึ่งเอาไว้ครับเอาไว้ให้คุณแม่บ้านหรือว่ากิ๊กของท่านเอาไว้ดู F ของเวลาขับรถไปเที่ยวหรือว่าขับพาพวกท่านหนีนะครับผม สามารถปรับได้สามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียวนะครับผม ร้อนไหม
<laughs> องศาในการหมุนไม่ใช่องศาความร้อน
อ่ามาดูกันว่าปีสิบเจ็ดอ่ามาเริ่มเอากันเลย
โยกหน่อยมันเกะกะ
อ่าคันนี้นะครับวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหก กิโล ปีสิบเจ็ดนะ แต่วิ่งมาหมื่นกว่าโลน้อยจัด นะครับมาฟังเสียงท่อกันดีกว่า
ข้อเดิม
ท่อเดิม ท่อท่อเดิมอะเนาะ แค่นี้ มีแค่นี้จริงๆแหละนะครับถ้าสนใจนะฮะอยากได้รถเดิมๆเอาไว้ขี่ใช้งานนะครับขี่ท่องเที่ยวนะครับ สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันเลยนะรุ่นนี้นะนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านเรายินดีให้บริการสำหรับทุกท่านนะครับผมแล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับร้านเราฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันรถหายให้หนึ่งปีเต็มนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามร้าน Terbikeshop ไปด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ